สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่บนยอดเขาที่หนาวเหน็บกับ map ที่มีชื่อว่า Broken Bone นะครับ โดยเกมนี้เราจะต้องกระโดดให้สูงที่สุดนะครับ แล้วลงไปเพื่อให้มันกระแทกให้กระดูกของเราเนี่ยหักนะฮะ ยิ่งกระดูกหักมากเท่าไหร่ก็ยิ่งได้เงินเยอะเท่านั้นนะครับ อาจจะฟังดูแปลกๆสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยครับ นี่ครับ กระโดดลงไปเลย เอื้อ หักแล้ว โอ้โห ดูสไลด์ <laughs> ลงหิมะไปแล้วครับ นี่เอาลูกโป่งเด้งมานิดนึงครับ เฮ้ยลอยบินไปไกลจัดครับ โอ้โห หัวกระแทกช็อป โอ้ my god กระดูกหักดังกรอบเลยนะครับ แล้วมาดูกันนะครับว่าชิ้นส่วนไหนของเราหักไปบ้างนะครับ อันนี้มีแขนด้านซ้ายครับ กับไหปลาร้านะครับ แล้วก็ขาทั้งข้างเลยนะครับ ก็สะโพกแตกข้อเท้าแตกด้วยนะครับ โอ้ my god เรามาลองเล่นกันต่อเลยครับ อันนี้เราจะลองเป่าลูกโป่งให้มันสูงที่สุดดูนะครับ ว่ามันจะไปสูงขนาดไหนนะครับ แล้วก็ทิ้งตัวลงไปเลยจ้า โอ้โห หัวทิ้งดิ่ง ไปแล้วครับ เอื้อ <laughs> แตก ชนต้นไม้อีก โอ้โห นี่ครับ ขนาดล้มไปก็ยังยิ้มได้นะครับ ไปแล้วครับ ตีลังกา อันนี้ม้วนตัวนิดนึงครับ โอ้โห เท่จัด ปึ๊บ สไลด์ไปเลย ไปอย่างเร็วครับทุกคน วู้ มาแล้ว เอื้อ กระแทกตรงนี้ โดนบอลลูน ปึก โอ้โห ลงน้ำไปเลยละกัน โอ้โห level up เลยครับ แล้วเรามาอัปเกรดกันนะครับ ว่าใน shop มันมีอะไรบ้างนะครับ ดูใน store ปุ๊บ อ่า เข้าไปที่อัปเกรดนะครับ นี่จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะทำให้เราเนี่ยบินสูงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่มี jetpack ด้วย โอ้โห นี่เป็นคอปเตอร์ไม้ไผ่นั่นเองนะครับ เลเวลต่อไปคือการอัปเกรดนะครับ ให้กระดูกของเราเนี่ยมันแตกง่ายมากขึ้นนะครับ ยิ่งแตกง่ายก็คือยิ่งได้ตังค์เยอะนั่นเองครับ ลองอัปเกรดกันเลยครับ โอ้โห อันนี้กระดูกสันหลังแตก อันนี้ก็เป็นการอัปเกรด skill ความพลิ้วของเราต่างๆ นานานะครับ จัดไป อัปเกรดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปลุยกันต่อได้เลยนะครับ โอ้ ขึ้นมาแล้วโอ้ดูพระอาทิตย์แจ่มใสมากครับ เตรียมตัวบิน ว้าว แล้วก็ลุยไปเลย หัวตัวกันครับ อยู่ที่ความสูง หกร้อย feet นะครับ speed อยู่ที่ หนึ่งร้อย ไมล์ต่อชั่วโมง อือหือ กระแทกโขดหิน โอ้โห ไปถึงที่หมออยู่พอดีนะครับ ได้มาเท่าไหร่เอ่ย ได้มา สองพัน นะครับ นี้เราจะอัปเกรดอุปกรณ์ใหม่กันบ้างนะครับ ดูซิว่ามันจะทำให้เราไปไกลกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ กับคอปเตอร์ไม้ไผ่นั่นเอง ตะแนวไปเลย โอ้ ติดตั้งคอปเตอร์ไม้ไผ่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูหัวเรา นี่เตรียมตัวบินขึ้นไปได้เลยครับ โอ้โห ตัวคนหมุนขึ้นไปด้วยนะครับ โอ้ย สูงโคตร โอ้สูงจัดๆเลยครับ เราจะไปตรงทางที่มันเลยตรงจุดสตาร์ทของเรานะครับ เพื่อให้ไหลไกลมากขึ้นนั่นเองนะฮะ ไปแล้วว้าไหลลงไปไหมโอ้โหนี่เริ่มสไลด์ไปแล้วครับ ชนโขดหิน ว้าว ไหลไปอย่างเร็วโอ้สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้อะไรมาเนี่ย <laughs> เหมือนจะได้ไอเทมมานะครับ อุ้ยโหสมองแตกไปแล้ว โอ้ไหลโคตรสูงอะทางด้านนี้นะครับเป็นทางด้านปูนโอ้ โอ้โหตกตรงสะพานพอดีครับ เราจะมาลองอีกทีกันนะครับอือหือมีใครเป็นผู้ร่วมขบวนการกันบ้างเนี่ยเฮ้ยทำไมหัวคนนั้นเขายืดได้เนี่ยคนนี้เขาจะเดินขึ้นไปเพิ่มความสูงตัวเองนะครับ โอ้ทำอย่างนี้ก็ได้เหรอเนี่ยเพิ่งรู้นะฮะ ก็ดิ่งลงไปเลยครับอือหือ เฮ้ยอันนี้ยังลอยตัวอยู่บนอากาศนะครับ ค่อยๆดิ่งค่อยๆดิ่งลงไปเรื่อยๆนะฮะ ร้อยไมล์ต่อชั่วโมง โอ้โหกระแทกอย่างแรง ตัวไหลไปไกลเลยครับ เออ ลงไป กระแทกแค่จุดเดียวนะครับ ยังไม่โหดมากเท่าไหร่ เราจะลอง step ใหม่ดูนะครับคือค่อยๆใช้อุปกรณ์บินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับให้มันกระแทกหลายที ไหลไปทางด้านข้างเลย ปาบเขาให้โอ้ชนกำแพงเลเซอร์หนึ่งทีครับ เกี่ยวต้นไม้ โอ้จะชนสายเคเบิลไหมเนี่ย ก็บินต่ออ๋อฮะ <laughs> เพิ่มความเร็วโอ้โห เอื้อ นี่จากการกระโดดหลายรอบของเราทำให้เราติดอยู่ที่อันดับที่สี่นะครับโอ้โหดูมาดูท่าเต้นกันครับเนี่ย ผิวจัดจัด มีคนบินเลยเราไปแล้วนะครับเพื่อนๆเราจะลองไปตองโขดหินตรงนู้นกันดูนะครับว่ามันจะไหลไกลขนาดไหน เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันลอยช้าอย่างนี้เนี่ย เฮ้ยโอ้โหดู ก้นโด่งนะครับ โอ้โหลงอย่างแรงครับจนสมองเบลอไปเลยครับ โอ้ my god แตกสี่สิบแปดที่เลยนะครับลงทีเดียว ไหลไปแล้ว ว้าวอันนี้คือสกีมนุษย์นั่นเองนะฮะ เราจะเปลี่ยนทางไปตรงด้านข้างครับอุ้ยดูมุมสูง อุ้ยโคตรสูงอะ แล้วก็ดิ่งลงไปเลยจ้า โอ้โหอยู่บนอากาศนานมากครับ เฮ้ยไปแล้วครับทุกคน ป้าบ กระแทกหนึ่ง กระแทกโขดหิน อือหือ โอเคครับเราจะลองอัปเกรดเพิ่มเติมดูนะครับว่าจะทำให้เราได้เงินมากขึ้นหรือเปล่านะครับ ไปอัปเกรดอะไรได้มั่ง นี่เป็นโซนกระดูกหัก นี่อัปเกรดกระดูกไปเลยครับ ก็เป็นข้อเท้านะครับ อุ้ยตังค์หมด ไปกันเลยครับ อืมอัปเกรดมานิดนึงแล้วนะครับน่าจะได้ตังค์เยอะขึ้นนะครับ ปึ๊บอันนี้ทิ้งดิ่งแบบเบาๆ แล้วก็ ไหลไปเลยครับคน เอื้อชนเอื้อ ชนกำแพงเลเซอร์แล้วครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับและอันนี้จะเป็นรอบสุดท้ายเราจะทิ้งดิ่งกันเลยนะครับ เตรียมตัวจากลาครับทุกคน ไปเลยครับคอปเตอร์มนุษย์หมุนขึ้นไปแล้วครับ แล้วก็ ดิ่งไปเลยนะครับโอ้ หนึ่งพัน feet เลยเหรอ โอ้โห สูงมากๆ ลงไปที่ ร้อยกว่าไมล์ต่อชั่วโมงครับ ไหลไปเลย โอ้โห สไลด์ไปแล้ว โอ้ my god <laughs> เจ็บมากๆ สำหรับคลิปนี้พี่อาร์ตก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ โอ้โห ลาไปแบบว่าจมน้ำเลยอะไรกันเนี่ย